คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กันในเกม Captain Bounty นะครับเพื่อนๆ อ่ะ อยู่กันกับเว็บ G2GO อีกเช่นเคยนะ วันนี้เราก็มีทุนมาที่ 5,000 บาทนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ bet ไปตาละ 80 ก่อนนะ อ่ะ โอเคครับ ไปลุยกันเลย รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ อ่ะ มาครับ เข้าเกมกันเลยนะ 116 บาทนะครับ ดอกนี้ อ่ะ ตัว Q มาอีก 24 โอ้เอเต็มแถวแบบนี้ 240 บาทครับถึงขวดน้ำมา 1,400 บาทนะครับเพื่อนๆ โอ้มาต่อกันที่เข็มทิศนะ 600 บาทครับ ตัว K ตามมาอีก 160 นะครับเพื่อนๆ ได้เงินรางวัลก้อนโตนะครับเพื่อนๆ 2,740 บาท ตอนนี้ก็กำไรมา 2,000 แล้วเพื่อนๆ เอาจริงถ้าไม่คิดอะไรมากก็เลิกได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าวันนี้ผมจะมาลอง ผมอยากได้ให้มันเข้า free game นะคะเพื่อนๆ Y ครับ กับเข็มทิศ 152 บาท ตัว Q มาอีก 12 นะครับ ต่อเลยครับ 200 บาทนะครับ ขวดน้ำ โอ้โห มาอีกครับ ตัว Q นะครับ ปั่นต่อไปเลยครับเพื่อนๆ bet 80 นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะลองเข้ามาเล่นเกมแบบผมเนี่ย ก็สามารถ add Line เข้าไปลองเล่นกันได้ที่ @g2go นะครับ @g2goal นะครับเพื่อนๆ เขาก็มีเกมให้เลือกเล่นมากกว่า 1,000 เกมเลยนะ รูปสวยน่าเล่นมากๆเลยครับ ลองเข้าไปเล่นกันดูนะ เราจะหมุนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ อุ๊ย scatter มา 2 ตัว อีกตัวหนึ่งมาไหม มาสิพวก อีกตัวหนึ่งมา โอ้โห ยังไม่เข้านะเพื่อนๆ แม่งมาแค่ 2 ตัว ปั่นครับ เริ่มว่าวนะเพื่อนๆ วายมาครับ 80 บาท มาไหม อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง แม่งหลายทีนะเนี่ย ยังนะครับ ยังมาได้อีก เร็ว อีกตัวหนึ่ง ไอ้ห่าแม่ง 2 ทีติดเลยนะ วันนี้ยังไงก็ต้องปั่นให้เข้า free game นะเพื่อนๆ โอ้โห แล้วจะหมุนนานวะ นานจังวะเนี่ย เรามาพูดถึงเว็บ G2GO กันสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ เขาก็ไม่มี turn นะ ไม่มีขั้นต่ำด้วย แล้วก็รับ True Money Wallet ด้วยนะครับ ก็สะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะครับ ให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะ อ่ะ แล้วก็มีลิงก์รับทรัพย์ด้วยที่เราสามารถหารายได้จากช่องทางออนไลน์ได้นะครับ เพียงแค่คัดลอกลิงก์แล้วนำไปส่งต่อให้เพื่อนๆหรือคนรู้จักนะ แล้วเขาเข้าไปเล่นเนี่ย ยอดที่เขาเล่นไม่ว่าจะเล่นได้หรือเสียนะครับ เราก็จะได้ 1% จากส่วนนั้นเลยนะ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากให้ผมไปเล่นเกมไหนให้ดูนะก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะหรือว่าใครมีเทคนิคดีๆเนี่ยก็คอมเมนต์แบ่งปันกันบ้างนะครับจะได้ลองทำตามดูนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ช่องผมด้วยนะครับลงคลิปครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดรับชมกันนะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาปรับ bet ให้มันแพงขึ้นนะเป็น bet 200เอ้ยเดี๋ยวเอาเป็น120นะเพื่อนๆนะไป มาลองดูกันนะว่า free game มันจะเข้าไหมนะครับ ไปครับวายมาได้30 บาทนะครับเพื่อนๆอ่ะปั่นไป ว้าวอยู่นะ free game ลงยากอยู่นะเพื่อนๆนี่ขนาด bet 120นะครับยังไม่มาเลยนะ scatter มา1ตัว เอา2ตัวแล้วมาอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งสิโอ้โห แม่งลงยากจริงนะคะเพื่อนๆปรับ bet เป็น200เลยนะเพื่อนๆนะดูซิว่ามันจะเข้าให้ไหมนะครับ ตอนนี้เราก็ขาดทุนอยู่นะครับเพื่อนๆก็คือถ้าปั่นไปแล้ว free game มันไม่เข้าเนี่ยอาจจะเสียได้นะครับ ตัว Q มา30 บาท ตัว A กับตัว K นะครับ100 scatter มาอีกแล้ว2ตัวมาอีก1ตัว โอ้โหเรียบร้อยครับเข้า free game แล้วนะครับ scatter มา3ตัวนะเพื่อนๆกับ bet 200โหถ้าไม่ bet สูงนี่แม่งคงจะเข้ายากกว่านี้นะ อ่ะมาครับ free game รอบนี้นะ10การหมุนฟรีนะเพื่อนๆไป เปิดแรกว่าวนะ เหลือ7รอบนะเพื่อนๆวายมาดอกนี้240 บาทครับ อ่ะ ไปต่อนะ มันได้โบนัสน้อยนะเพื่อนๆ free game เนี่ยคือถ้าเกิดว่ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปต่อให้เข้า free game มันก็ไม่ได้กำไรนะครับ เนี่ยอ่ะโอ้ยดอกนี้นะ 1,500 บาทเออเนี่ยมันต้องแบบเนี้ยมาอีก900โอ้โหสุดยอดครับ 5,100 บาทนะเพื่อนๆคือเพิ่งจะบ่นแม่งไปเมื่อกี้นี้นะเออเหมือนแม่งรู้นะแม่งได้เลยนะเพื่อนๆคือทุน 5,000 ตอนนี้กำไรแล้วนะครับโอ้โหมีรางวัลก้อนโตมา 9,150 นะเพื่อนๆไปครับหมุนต่อนะ เหลืออีก2รอบนะคะเพื่อนๆ ได้มาอีก240นะ ตัว A ดอกนี้ 1,200 บาท โอ้โห 1,440 ครับเพื่อนๆ อีก1รอบนะคะเพื่อนๆ ไปครับ Y มากับอะไร อ่ะ ได้มา 11,070 บาทนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เกือบไปแล้วนะ เกือบจะหมดตูดแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าฟรีเกมไม่เข้ามาเนี่ยนะแย่อยู่นะ โอเค วันนี้เราก็มีทุนมาที่ 5,000 บาท ก็ได้กำไรมา 7,395 บาทนะเพื่อนๆ โอเค ผมว่าเราพอดีกว่านะครับวันนี้นะ อ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ